สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เรายังคงอยู่กับ leonardo ai นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการ generate รูปภาพผู้หญิงนะครับ หรือว่ารูปภาพนางแบบนานาชาติกัน นั่นหมายความว่าเราจะ generate รูปภาพผู้หญิงออกมาเนี่ยให้มีลักษณะใบหน้านะครับ ในแต่ละเชื้อชาตินะครับ เพื่อการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอที่ทำใน อี พี นี้นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนชุดให้กับนางแบบ ถ้าหากว่าคุณพลาดคลิปวิดีโอดังกล่าวไปก็ดูที่วิดีโอแนะนำที่มุมบนขวามือได้เลยนะครับอ่ะทีนี้วันนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดกันว่าเราจะ generate รูปภาพผู้หญิงหรือว่านางแบบนานาชาติได้อย่างไรนะครับ ผมได้เตรียม prompt มาไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มต้นกันที่ผู้หญิงประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่ะผมเอา prompt มานะครับ แล้วเราก็ไปในส่วนของ เอ ไอ Image Generation คลิกไปแล้วนะครับ พอเข้าสู่หน้าจอของการ generate รูปภาพด้วย Leonardo นะครับ มาดูการปรับแต่งครับ Number of Image เลือกเป็น หนึ่ง นะครับ เปิดในส่วนของ Prompt Magic เอาไว้นะครับ แล้วก็ Fine Tune Model ใช้เป็น Dream Shaper นะครับ สไตล์ก็เป็น Leonardo Style Element ไม่เปิดนะครับ ขอเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าค่อนข้างจะพลาดบ่อยกับ Element นะครับ ในส่วนของ Dimension นะครับ ผมยึดตาม Dream Shaper ไปเลยนะครับ ว่าเขาใช้ Dimension เท่าไหร่ เขาก็จะขึ้นเป็นดาวไว้ให้แบบนี้เลยว่าแบบนี้ยอดเยี่ยมดีนะครับ โอเค ค่าอื่นขอเช็คเพิ่มเติมนะครับว่ามีการใส่ seed เอาไว้หรือเปล่าไม่มีนะครับ โอเค ครบเรียบร้อย เรามาพิจารณาในส่วนของ prompt กันได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับใน อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดถึงว่าเวลาที่เราจะ generate รูปภาพนางแบบให้ได้แบบเดิมเนี่ยคนคนเดิมเลยเนี่ยเราจะโฟกัสกันในส่วนของ Photo of แล้วก็ตามด้วยชื่อตรงเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราวันนี้นะครับเราจะโฟกัสกันในส่วนของชื่อเพียงอย่างเดียวนะครับรายละเอียดของ prompt เนี่ยผมก็ใช้ค่าเดิมของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือรายละเอียดของผมคือเป็น portrait beautiful woman perfect face นะครับ wearing a dress pink color half body on a black background แบบนี้นะครับ คือโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะ generate รูปภาพนางแบบหรือว่ารูปภาพผู้หญิงเนี่ยนะครับ เรามักจะใช้ชื่อประเทศไปเลยอย่างเช่น woman อาจจะเป็น woman Thailand woman อะไรแบบเนี้ยเขาให้ค่าออกมาได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะครับ ให้ใช้คำว่า photo of แล้วตามด้วยชื่อแบบนี้ก็จะได้ภาพนางแบบที่ค่อนข้างแม่นนะครับ วันนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับอ่ะผมอันนี้ภาพแรกเนี่ยจะ generate รูปภาพผู้หญิงญี่ปุ่น ผมก็ใช้คำว่ายูเมโกะซึ่งไม่จำเป็นเลยนะครับว่าจะต้องสะกดให้ถูกพยายามสะกดให้ผิด เพียงแต่ว่าสำเนียงแล้วก็ตัวอักษรต่างๆเนี่ยให้มันไปในแนวทางที่เป็น สำเนียงของประเทศนั้นๆ ก็จะได้ภาพออกมาแล้วนะครับ แล้วก็การสะกดที่ไม่ถูกต้องก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะได้ไม่ไป generate ภาพบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะครับ ก็แค่ใช้ชื่อที่มีความพ้องเสียงแค่นั้นเอง คำหลังเนี่ยผมก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยเพียงแต่ว่าคำแรกเนี่ยถ้าเป็นยูมิโกะคาจิมะคิโกซูกูคูซี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ซ้ำกับใครบนโลกใบนี้นะครับ เราก็จะได้ generate ได้อย่างสบายใจนั่นเอง หลังจากที่ generate อ่าหลังจากที่ใส่ prompt ไปเรียบร้อยแล้วก็ลืมไปกด generate นะครับ มัวไปพูดซะนานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เรา generate รูปภาพของผู้หญิงประเทศอื่นเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ชื่อที่เป็นสำเนียงนะครับของประเทศนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสไตล์ออกมาเป็นญี่ปุ่นไหมก็สไตล์ออกมาเป็นญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว แล้วก็ดูกันไปเพลินๆนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ prompt ต่อมาก็คือนางแบบที่เป็นนางแบบจีนนะครับ อ่า dress จะเปลี่ยนเป็น pink หรือไม่ pink ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น dress อะไรแบบนี้เอ้โทษทีครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น red อะไรแบบนี้ก็ได้ ก็ลองดูนะครับ เปลี่ยนในส่วนของชื่อนะอ่าแล้วผมก็เปลี่ยนในส่วนของสี อ่าชื่อเนี่ยผมก็ตั้งเป็นชางชีอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็พิมพ์ของผมมั่วๆไปเพียงแต่ว่าลักษณะของสำเนียงนะครับ ก็เน้นไปทางประเทศจีนนะครับ คุณก็ลองหาดูอาจจะใช้ Google ช่วยก็ได้ คุณก็ลองพิมพ์เข้าไปว่าภาษาจีนผู้หญิงเขานิยมใช้ชื่อแบบไหนนะครับ แล้วเราก็มาขัดเกลา ในส่วนของนามสกุลให้เป็นจีนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเติมอะไรให้มันยาวๆเข้าไปนะครับ จะได้ไม่มีตัวตนจริงๆ ก็จะเห็นว่าผมจะโฟกัสเฉพาะในส่วนของอชื่อแล้วก็จะโฟกัสในส่วนของสีเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอื่นๆนะครับ หรือคุณจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำการ เปลี่ยนชุดแล้วใช้นางแบบคนเดิม แต่วันนี้เราต้องการให้นางแบบเนี่ยมีหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะออกแบบอ่า generate รูปภาพผู้หญิงออกมานางแบบออกมาเนี่ยในลักษณะที่หน้าออกเป็นจีน แต่ว่าอาจจะไม่เป็นจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลอาจจะมาจากที่ว่าคำทางด้านหลังเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นคำจีนเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพยายามคือว่าพยายามไม่ให้เป็นชื่อคนจริงๆบนโลกใบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสำเนียงทางด้านหน้าแล้วทางด้านหลังเนี่ยให้ให้เป็นจีนเข้าไว้นะครับ โดยเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือลักษณะของผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงจีนนะครับ ทีนี้ต่อมาครับ เราบอกว่าเราจะลองผู้หญิงไทยดูบ้างนะครับ เราก็ผมก็เขียนพร้อมออกมาในลักษณะของผู้หญิงไทยนะ เดี๋ยวมาดูว่าผมใช้ยังไง ผมก็ใช้คำว่าสมศรีตามด้วยนามสกุลผมนะ แตงสมุทรจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีตัวตนจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่าที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง สำหรับ dress ผมใช้เป็น yellow เนาะ อ่ะก็จะเป็นในส่วนของชุดที่เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่ะลองใช้ชื่อไทยแบบนี้แล้วจะได้ลักษณะภาพเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องสงสัยนะครับ ตรงนี้ตอนแรกผมก็สงสัยเหตุมาจากว่าชื่อภาษาไทยของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะพ้องกับประเทศทางอินเดีย แน่นอนครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะ generate รูปภาพผู้หญิงไทยออกมา คุณจำเป็นที่จะต้องพยายาม เหมือนกับว่าไม่ให้มีคำบาลีสันสกฤตปน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าคนอินเดียกับคนประเทศเราเนี่ย ผมก็เชื่อว่าชื่อค่อนข้างจะคล้ายๆกัน แล้วก็เหมือนเหมือนกัน แล้วก็จำนวนประชากรของประเทศอินเดียเนี่ยก็มีมากกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ความสำคัญผมมองอย่างนั้นนะครับ เขาก็จะให้ความสำคัญกับชื่อที่เป็นอินเดียมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการได้ใบหน้าไทยๆเนี่ย คุณต้องพยายาม เลือกชื่อไทยนะครับ ที่มีบาลีสันสกฤตน้อยๆนะครับ ก็อาจจะได้ ภาพผู้หญิงไทยที่ตรงกับความต้องการได้มากขึ้น มาดูกันต่อเพิ่มเติมนะครับ ว่าผมยังมีอะไรมาให้อีกนะครับ ต่อมาจะเป็นผู้หญิงที่ออกเป็นสไตล์แอฟริกานะครับ ผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นชื่อทางแอฟริกาดูบ้างว่าเขาจะให้ลักษณะภาพออกมาเป็นอย่างไรนะครับอ่ะผมใช้คำว่า ซาโก อ่าโซโกซาโกอะไรแบบเนี้ยนะครับ มามาดูใส่เข้าไปอันเนี้ยเหมือนเช่นเคยครับ ผมก็ใช้ Google หาดูนั่นแหละว่าคนทางแอฟริกาเนี่ยเขาเขาใช้ชื่อในลักษณะแบบไหนกัน เพราะจริงๆตัวผมเองผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า คนแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะใช้ตัวอักษรอย่างไรใช้ชื่อสำเนียงเป็นอย่างไรก็ต้องใช้ Google ช่วยนะครับ ก็ออกมาเป็นภาพที่สวยงามเนาะ แล้วก็ทำไมผมไม่ใส่ในส่วนของ negative prompt นะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้เห็นในส่วนของแขนแบบเต็มๆนะครับ เพราะว่าคำที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้คำว่า half body นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะโชว์เพียงแค่ ส่วนทางด้านบนท่อนบนของร่างกาย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นนิ้วไม่เห็นอะไรพวกนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ ใช้ negative prompt แต่ว่าถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะใส่ negative prompt ต้องการที่จะใช้ element อะไรพวกนี้คุณทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ทำเนื่องจากว่าก็จะใช้เวลามากนั่นเองนะครับ ก็พยายามจะให้สอดคล้องกับเนื้อหาแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่เสียเวลาในการนั่งดูคลิปนานๆ โอเค มาดู ภาพสุดท้ายนะครับ ผมเน้นไปที่ ลูกครึ่งนะครับ อันนี้เรามาลองทำภาพลูกครึ่งกันดูบ้าง ผมใช้คำว่าโมนิก้าเจสันเต็งสมุทรนะครับ ก็จะเป็น ชื่อเป็นออกไปทางยุโรปไปทางประเทศอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลเนี่ยก็จะเป็นนามสกุลแบบไทยๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ภาพที่เป็นลูกครึ่งจะออกมาดูดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมใช้สีเป็น blue color เนาะ สำหรับ prompt ตรงนี้ครับรายละเอียดของ prompt อื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจาก Photo of แล้วตามด้วยชื่อนามสกุลแล้วเนี่ยนะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าคุณจะเขียนยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นหน้าไทยๆนะเป็นลูกครึ่งสไตล์แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่นชอบหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือภาพรวมนะครับที่ผมคิดคิดขึ้นมาเองนะนะครับว่ามันมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ โดยใช้หลักการของ Leonardo ที่เขาเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ แต่ว่าผมก็เอามาประยุกต์ดัดแปลงดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อบุคคลต่างๆ เป็นสำเนียงในประเทศต่างๆ จะดูดีมากกว่าการใช้ชื่อประเทศแล้วตามด้วยคำว่า woman อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็มีคำถามใดๆเหมือนเช่นเคยเลยครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เข้ามาตอบทุกๆคำถามแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ